สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Meland Club นะครับ Meland Club นะครับถือเป็นสวนสนุกนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ของหนานจิงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปชมกัน เนี่ยครับเข้ามาถึงก็จะเป็นจุด receptionist นะครับ ก็คือซื้อตั๋วนะครับ เพื่อจะเข้าไปในสวนสนุกนะครับ ก่อนอื่นเลยจุดแรกคือจุดวางรองเท้าครับ ก็คือต้องซื้อถุงเท้านะครับ กันลื่นนะครับ 5 หยวนนะครับ
来，宝贝，洗个手。来这边洗个手。
ล้างมือก่อน หลังจากเข้ามานะครับ ก็จะมีจุดวางสัมภาระนะครับ กระเป๋า เสื้อกันหนาวต่างๆนะครับ ตามนี้ครับ เนี่ยครับ ห้องด้านข้างก็จะเป็นห้องครัวของเด็กๆครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็น สวนสนุกขนาดยักษ์นะครับ ของเด็กๆนะครับ ขนาดยักษ์เลย นี่ ไปครับไปครับ ไปจุดแรก โอ้ ไปครับเควินเดินเลยไปเดิน ป๊าตามไป โอเคครับขึ้นมา บันไดครับ มีอะไรให้เล่นบ้าง โอ้เยอะแยะเลย นะครับ โอเค ลูกผมเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างก็เดินตามไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยตามที่เห็น ไป นี่ครับ โอ้โห ไป ขึ้นไปข้างบน โอเคไป ขึ้นไป ไปสไลด์ลงไป ไปแล้วครับลูกผม ตามไปบ้างอ้าว ไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีนไม่ย้อนขึ้นไป โอเคไปต่อ ลุย ลุยครับ โอเคครับ อ๋ออันนี้ ฝึกการทรงตัวครับ โอ้โห มี มาบนไปทางนี้ตรงนี้ ตอนนี้พ่อมึนเริ่มมึนแล้วครับไม่รู้จะไปทางไหนต่อ อ๋อ อันนี้จุดสไลเดอร์นะครับใช้ห่วงยางนะครับ สไลเดอร์ลงไปอย่างนี้ ลุยครับเด็กๆเข็นขึ้นกันไปเอง เร็ว เฮ้ย เฮ้ย โอเค ไป อึ๊บโอเค เควิน อึ๊บ โอเค อู้ เฮ้ยจ้าจ้าจ้า โดดโดดโดดตั้งที่นั่นโอเคตามลูกผมไปต่อ ค่อนข้างใหญ่ที่นี่ โอเค ตามไปแล้วครับ เด็กๆก็มีความสุขกันนะครับเล่นอย่างนี้ ไป โอ้ยพ่ออีกแล้ว เก็บเอา ไปลงมา เอาลูกสไลด์กัน พ่อกันสไลด์ตามไปแล้วคือบ๊าไปแล้ว เอาเควินไปไหน ไปไหนลูก ไปลงไปด้านล่างดูนี่มีอะไรไป ลงไปข้างล่างกัน โอ้ย ไปเควินลงมา โดดตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ อ๋อมีจุดกระโดดครับโดด ไปครับ ดู ลูกผมไปเร็วมากเลยตามไม่ทันเลย ไปไหนลูก นะครับ ฮะ เควินดูนี้มีอะไรเนี่ยฮะ อ๋อลูกบอลลูกบอล อ๋อ ไปตามไป จุดนี้เด็กๆก็ปาลูกบอลใส่เล่นไปล่างนะครับ ลูกบอลใส่มาขึ้นนะลุยต่อ ลุยกัน โอเคขึ้นไป โอ้โหลงไปด้านล่างอีกแล้ว อย่างแคบอ่ะ โอ้โห นะ ฝึกการทรงตัวของเด็กๆครับ อ้าวระวังระวัง ค่อยๆเดิน เนี่ย เล่นพื้น จบ ไปเลย โอ้คนเยอะมากวันนี้ นี่มาโซนบ้านบอลครับ เด็กๆก็ปา ใส่จอมอนิเตอร์นะครับ นี่ ปามอนิเตอร์ มาเลย ไปเลยเควิน นี่บ้านบอล เล่นป๊าป๊าจะเล่นกับเขาด้วยป๊าป๊าลุยแล้ว เควินไปลุยป๊าป๊าลุยแล้วเนี่ย มาแล้ว ป๊าป๊าปาครับผมครับ ปั๊บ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  ไปลูก ไปลูกลุย นี่วันนี้เครื่องพังมันเป็นไม่ได้ โอ้ บ้านบอล ใส่เข้าไปแค่เป็น นี่ใส่เอาไว้ นี่ ใส่ลูกปืนเข้าไปยิงปุ้ง ไป ขวาขวาที่ขวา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 สไลเดอร์สไลเดอร์ ขวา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 ไปเลย เติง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 ไฟตุ้ยไฟตุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไป ยิง ยิงไปเลยยิงได้ไหม ห้วยละห้วยละนี่ก็ห้วยละพังแล้ว บ้านลมบ้านลม <laughs> โอเคตามขึ้นไปโอ้ โหอย่างกับพระราชวัง โอ้โหเนี่ยครับด้านข้างก็เป็นบ้านบอลเมื่อกี้ที่ผ่านไป ทางขวาก็เป็นยังไงครับ ข้างบนก็มีละที่ห้องอ่านหนังสือด้วยครับ ตามไปครับ โอเคเกวินเล่นดีๆอ๋อตรงนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสนามรถบังคับนะครับ เควินอยู่ไกลนะลูกฮะ นี่ นะครับ DJI 在旁边看，不用看。โอ้อันนี้คือยิงกันอยู่นะครับเนี่ยครับดูนะครับยิงกันอยู่ โอ้ นี่เขาก็เป็นจุด ขายรถด้วยนะครับ DJI โอเค ตัวนี้ก็ มีให้ขี่ ม้าเด้งเลยมาขี่แล้วปีนไปปีนไป โอ้โห แต่วันนี้คือ คนเยอะมากครับทำให้สนามจากที่กว้างๆก็กลายเป็นที่เล็กๆไปเลย นี่ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ คนเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันหยุด คนเต็มไปหมดเลย ไปเอาเลย มาครับโอ้โห ขึ้นไปข้างบนแล้ว เควิน เป็นจุดให้เปลี่ยนเป็นชุด พนักงานดับเพลิงนะครับ ให้ครบก่อนไอ้ เย่ ลุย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 ไปเลยดับเพลิง เขียวหัวแล้วดับเพลิงแล้วดับเพลิงดับเพลิง ไปลุยลุย ไม่เอาแล้วเหรอ อ่ะถอดชุดถอดชุดถอดชุด ถอดชุดถอดชุดไป ไม่เป็นละดับเพลิงไม่ดับเพลิงละ อ๋อจิ๊กซอจิ๊กซอ ลงไปข้างล่าง อ่ะ นี่ครับ เด็กๆก็แปลงร่างเป็นเจ้าหญิงกัน นี่ คนเยอะมากสังเกตคนเยอะมาก อ๋อ โซนเปลี่ยนชุดเจ้าหญิง โอ้ ห้องเปลี่ยนชุดกองชุดนะครับอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปดู จุดต่อไป นี่ โอเค นี่ จุดโซนทำกับข้าวนะครับโอ้โหมี สวนผักด้วย โอ้ เด็กๆก็ทำอาหารกันใหญ่ นะครับ นี่ ทำอะไรบ้ากินมีอะไรบ้างอ๋อ ซูชิมีปลา มีชีส มีขนมปังไปครับ ไป นั่งกินตรงไหนตรงไหน อ๋อนี่ห้องครัวทำข้าว เอาไปทำอะไรทำยังไงต่อ อ๋อไปทอดเลย ทอดปลา อ๋อทอด ขนมปัง อ๋อทอดอีกอ๋อ โอเคไปครับกินได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับง่ำง่ำง่ำ เดี๋ยว จุดเข้าน้ำที่อยู่ข้างเนี่ยครับ นี่ห้องน้ำเล็กๆเข้ามาข้างใน ล้างมือด้วย ล้างมือก่อน เข้าน้ำก็ต้องล้างมืออย่างเงี้ยแหละ นี่ทิ้งตรงนี้ตรงนี้นี่ ทิ้งตรงนี้ทิ้งไงอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้ได้เหมือนกันเฮ้ย ได้เหมือนกันโอเคไป นี่ ซอสแบบ สุดยอดจริงๆ จุดเข้ามานะครับด้านข้างๆก็จะเป็น โซนอาหารนะครับ โซนอาหารนี่ก็เข้าไป ทางขวาก็เป็นแบบ บ้านทรายนะครับบ้านทรายให้เด็กๆเล่นกัน นะครับจะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ นี่ก็เป็นที่สำหรับสั่ง อาหารของเด็กๆเมนูอาหารข้างใน
จากที่สังเกตเมนูอาหารนะครับ ก็ตกประมาณเมนูละ 200-300 บาทบ้านเรานะครับ
ของหวานก็มีครับ นะครับเต็มไปหมดเลย ห้องรับประทานอาหารอย่างกว้างกว้างมากเลยดูดิครับ นู่น เดินไป มีห้อง party room จัดงานปาร์ตี้ด้วยครับสำหรับ งานวันเกิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไง นี่ งานวันเกิดเด็กๆนี่ ห้องใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องเงียบนะครับห้องเรียน คลาสรูม โอ้ นี่ แล้ว นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับให้เด็กมา เล่นยิงปืนน้ำได้ เอาเลยยิงนะครับ ยิงปืนน้ำ ข้างๆก็จะเป็นที่ใส่ชุด ดับเพลิงนะครับ โซนดื่มน้ำครับผมบริการน้ำดื่ม บ้านทรายบ้านทราย เม็ดทรายก็เป็นแบบเป็นไม้ครับเป็นไม้ เล็กๆ ไปเลยปีนขึ้นไปเร็ว ปีนขึ้นไปเลย ป๊าป๊ารออยู่เนี่ย เด็กปีนขึ้นไปข้างบนกันแล้วครับตอนนี้ลูกผมก็ปีนขึ้นไป อ้าว ส่วนปีนเขา หลังจากโซนปีนเขาก็จะเป็นโซน gaming นะครับ เป็นขี่รถ นะครับ แล้วก็เป็นโซนโยนโบลิ่งนะครับ ทุกอย่างก็คือฟรีหมดนะครับตั้งแต่แรกเข้ามาที่เห็นก็เป็นที่ขี่ม้านะครับขี่ม้านะครับ ขี่ม้าแล้วไปแล้วเอาแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แล้วก็อันนี้เป็นโยน ลูกบาสเข้าห่วงของเด็กๆนะครับเป็น3แป้น ต่างระดับ3แป้น นะครับเข้าไปข้างใน นี่ เย้ เก่งมาก เฮ้ย ไอ้เกือบไป เกือบไปข้างนอกนะก็จะเป็น โซนต่อเลโก้นะครับโซนต่อเลโก้ นะครับด้านข้างบนก็เป็นที่ปีนขึ้นไป อันนี้ก็เป็นสำหรับห้อง สุขอนามัยห้องหมอฟันนะครับ ห้องโต๊ะคุณหมอนะครับ มีฟันปลอมนี่ครับ เหมือนโซนผ่าตัดนะครับห้องพยาบาล นะครับ ไปเติมน้ำมันจ้าโยจ้าโย เดินมา ไปแล้ว พาไปนี่หน่อยด้านหน้าหน่อย โอเคโอเคโอเคไป โอเคไข่เฉยไปแล้ว เด็กจะบินไปตรงนี้นะครับป๊าป๊าไปตรงนู้นแล้วโอเค ป๊าป๊าไปตรงนั้นแล้ว
เมื่อกี้คือลูกท้านะครับว่าใครไปถึงจุดข้างบนก่อนคือชนะนะครับ
มาแล้วครับ ไปจุดนัดพบ ไหนตัวน้อยมายัง ตัวน้อยมายัง ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ เควินบ๊าบ้าถึงแล้วเนี่ย ฮะ ไปอ่านหนังสือกันไหมไปอ่านหนังสือไหมเควินมานี่ คานชูคานชูอ่านหนังสือ คานชู ไหนเปิดชูข้างๆแล้ว ไหนเปิดชูอ่านหนังสือแล้ว มานั่งอ่านหนังสือนี่ นะอ่านป๊าป๊าฟังดิ อ๋ออ่านสองเล่มเลย มาอ่านสองเล่มเลย
这不是我的，这是一个鸡巴。
เนี่ยครับห้อง สมุดนะครับสำหรับเด็กๆหนังสือน่าอ่านเยอะแยะเลย เต็มเลยนี่ครับ เป็นไงสนุกไหมสนุกไหม อ๋อ
天气，
อืม
天气，哇哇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 ！
อ่านจบเอาไปวางกลับ ไปที่เดิมกลับไปที่เดิมไปฟังหน่อยชื่อกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม โอเค โอ้โห นี่มาดูพายุพายุ พายุโอ้โหเควินเร็วๆปั่นเร็วๆจะสุขค่อย โอเคไปขวา你先走你先走ไปก่อน你先走เออ你先走
我害怕这个又
爸爸先走先走ไป ไปโจ โอ้ มึนหัวเลย โอ้ ไปหมุนแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วครับผู้ชม
จุดใส่รองเท้าครับ ชีวิต
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสวนสนุกในห้างนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เป็นยังไงครับเควิน
那里有滑滑梯，还有锤子，还有盘那个的地方，还有
还爬那个呢，爬哪个的地方？
玩摩托车的，还有玩赛车的，还有玩马的，
买来玩赛车的地方。
非常多哟。